สวัสดีครับ ผมเอ๋87ขายรถไปน้ำเรียนดนตรีพร้อมครับมื้อนี้มีเรื่องเล่าดีๆมานำเสนอสิเป็นอย่างรอชมครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สำหรับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับมื้อนี้ผมมาในรูปแบบ 87 Test Drive นะครับเนาะ มื้อนี้สิพาทดสอบครับคันนี้ครับรถห้าประตูแบรนด์หลักคันนี้รุ่นยอดนิยมกำลังขายดีครับ Toyota Yaris ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับเป็นโฉม 1,500 ซีซีอยู่ เป็นเครื่อง 1NZ ยอดนิยมนี่ละสุดยอดในความทนรถสวยๆ จัดส่งลงแม็กไปเรียบร้อยครับคลิปรีวิวตัวเต็มเพิ่นผมได้เฮ็ดไปแล้วเดี๋ยวผมเอามาแปะไว้ หลังคลิปนี้ละ เดี๋ยววันนี้จะพาทดสอบครับเบิ่งว่าเครื่องยนต์มันเป็นจังไดมีความร้อนขึ้นบ่ ระบบส่งกำลังเป็นจังไดแอร์เย็นบ่วิทยุดังดีบ่นี่มื้อนี้สิพาขับลองเบิ่งเลย ทดสอบขับจริง บนถนนจริงสิเป็นจังไดสินาซื้อนาใส่บ่สำหรับคนอยู่ไกลบ่ได้มาเบิ่งตัวจริงก็จะได้มั่นใจนะครับเบิ่งจากคลิปนี้ เดี๋ยววันนี้สิพาทดสอบจากประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับเนาะเดี๋ยวออกไปทดสอบขับรถกันครับ ตอนที่ผมได้อยู่ในรถแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวสิลอง เปิดสวิตช์ลองเบิ่ง ไฟสถานะทุกอย่างขึ้นครบนะครับ ขึ้นครบสุดดวงเดี๋ยวเราสตาร์ทก็สิดับเนาะเอาสตาร์ทผมสตาร์ทลองเบิ่ง พอสตาร์ทแล้วก็ ไฟสถานะทุกอย่างก็สิดับลงไปเหลือแค่ไฟเบรกมือนะครับเดี๋ยวเปิดแอร์จังหน่อย คือเก่าครับ Toyota Yaris เป็นรถที่หลายท่านคุ้นชินกันใช้งานง่ายครับบ่มีหยังมากมาย ก็วิทยุเดิมโรงงานแอร์เป็นแอร์ธรรมดานะครับเร่งความเย็นความหยังก็อยู่ตรงนี้ แอร์ออกด้านบนด้านล่างก็อยู่ตรงนี้แล้วก็เร่งความแห้งของพัดลมแค่นั้น วิทยุก็เดิมโรงงานครับแค่กดเปิดสวิตช์
คุณเนี่ย ไปถึงไหนแล้วนะคะใครมีหวังอะไร
ประมาณนี้ครับ ใช้ง่ายครับ Toyota Yaris เป็นรถที่บ่ซับซ้อนอันนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉินเนาะเอากดตรงนี้ ทุกอย่างก็การปัดน้ำฝนก็คือรถญี่ปุ่นเฮาทั่วไป เดี๋ยวช่องเก็บของก็ไปเปิดเบิ้งระว่างขับเนาะเดี๋ยวก็ตอนนี้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นแอร์เย็น เดี๋ยวสิลองขับเบิ้งจาก 40 กิโลเมตรเดี๋ยวเริ่มต้นก็สิ ขับจากเกียร์ D ธรรมดาเบิ่งก่อนว่าการเปลี่ยนเกียร์เป็นปกติบ่ถ้าขึ้นถนนใหญ่ก็สิทำความเร็วก็แล้วครับทดสอบเบิ่งขับจาก 40 กิโลเมตรเดี๋ยวเข้าเกียร์ D รถคันนี้ได้ความเดิมนะครับทุกอย่างเดิมๆมาละบ่มีหยังที่นั่นหรอกแต่เฮ็ดเฮา ใช้งานง่ายครับใช้งานง่าย เกียร์ D นี่ ปกติครับบ่มีหยังการเปลี่ยนเกียร์นี่ครับเกียร์2ปกติบ่มีสะดุดนะครับการเปลี่ยนเกียร์บ่มีสะดุด เกียร์2เกียร์3อันนี้ผมก็เร่งธรรมดาเนาะเบิ่งการเปลี่ยนเกียร์ของเพิ่น smooth บ่นิ่มบ่ เกียร์3แล้วเดี๋ยววันนี้พา test ไป ถนนเส้นนี้สีคู่ขาจังหน่อยเดี๋ยวสิพาลองเบิ่งช่วงล่างเป็นจังไดเนาะครับเนาะลองติดตามกันครับ ช่วงนี้ถนนกะสิขรุขระจักหน้อยนะครับ ก็ได้ทดสอบช่วงล่างไว้นำ ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคนะครับ ถึงบ่ 100% แต่ว่าผมเปลี่ยนโช้คคู่หน้าให้แล้วนะครับ โช้คคู่หน้าเปลี่ยนใหม่เลย แต่ว่าถ้าจ้ำหลุมแห้งๆก็สิมีแน่ตามภาษารถเก๋งนะครับ ก็ต้องสิมีเสียงแน่แต่ว่าก็ บ่ได้ว่ามีตลอดนะครับ แต่ทางเรียบนี่สิบ่มีเสียงเลยเพราะว่าเปลี่ยนโช้คคู่หน้ามาแล้ว ก็ถือว่าใส่ได้นะครับใส่ได้ ใส่ได้ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าในชีวิตจริงคงสิบ่ได้แล่นถนนขรุขระประมาณนี้หรอกครับ ถือว่าใส่ได้ดีนะครับนี่นิ่มเลยล่ะ บ่เสียทรง เดี๋ยวผมสิพาลองทดสอบเกียร์นะครับสำหรับเกียร์ต่างๆเพราะว่า Toyota Yaris มันก็สิมีเกียร์ต่ำให้ เพื่อเวลาเฮา ขึ้นเขาลงเขาลงทางลาดชันนะครับเพื่อความปลอดภัยเฮาก็ต้องใส่เกียร์ต่ำเนาะเริ่มจากตอนนี้อยู่เกียร์ D นะครับ เฮาสิเริ่มมาจากเกียร์3แค่ผลักมาทางขวานะครับเพราะเป็นเกียร์ขั้นบันไดเข้าใจบ่ยากครับ ผลักมาทางขวาก็จะเป็นนี่เกียร์3สถานะโอเคขึ้น3นะครับ3แล่นได้ปกตินะครับเดี๋ยวว่าเกียร์2เกียร์2กับสิซ่าลงแต่ว่าการแล่นได้ปกติครับนี่แสดงว่าเกียร์ใส่ได้นะครับเกียร์2ต่อไปเกียร์ L ก็ต้องซ่าก็อีกครับผมก็สิผ่อนความเร็วลงอย่างน้อยเพราะ เกียร์ L ก็เปรียบเหมือนเกียร์หนึ่งอะครับเปรียบเหมือนเกียร์หนึ่งก็ต้องซ่าอย่างน้อย ซ่าอย่างน้อย ครับนี่เกียร์ L ก็สิซ่าเลยนะครับเกียร์ L นี่ก็ซ่าไปเลย สำหรับเฮาสิลงทางลาดชันมันก็จะได้ล็อกความเร็วไว้ให้เฮาเนาะ นี่ครับแสดงว่าใส่ได้ทุกเกียร์ปกติเกียร์ L เดี๋ยวสิไล่ขึ้นไปนะครับจากเกียร์ L ทางบ่เปลี่ยนมันก็สิล็อกจุ้งสิล่ะสิบ่เปลี่ยนเกียร์ให้เฮา สำหรับขึ้นเขาลงเขานี่เกียร์2ครับปกติ คล้ายๆครับเกียร์ธรรมดาครับ เกียร์2เกียร์3นี่ครับคล้ายๆครับเกียร์ธรรมดาเลย แต่สิว่าเป็นเกียร์ D ปกติเฮา เกียร์ D ก็เป็นเกียร์ C นะครับอัตโนมัติ4เกียร์รุ่นนี้แล่นในปกติครับทุกเกียร์บ่มีถอนบ่มีหลุด แล้วก็บ่สะดุดนะครับบอกง่ายๆพร้อมใส่เลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ปตท.พระยืนนะครับ ระยะทางจากเต็นท์มานี่ก็ประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรครับประมาณ 18 กิโลเมตรเส้นทางขับวันนี้ก็ประมาณเกือบ 40 กิโลเมตรนะครับเนาะตอนนี้รถทุกอย่างปกติครับบ่ว่าจะเป็นความร้อนเนาะแอร์ก็ยังเย็นปกติ ระบบส่งกำลังผมก็ได้ test ให้เบิ่งแล้วรับรองว่าใส่ดีครับช่วงล่างก็โอเคนะครับใส่ได้เลยล่ะก็บ่ถึงกับขี้ร้ายเนาะนี่สีสันรถคันนี้ได้ไปก็ถือว่าคุ้มๆนะครับเดี๋ยวขากลับผมสิพาทำความเร็วลองเบิ่งขากลับนี่ประมาณ 20 กว่ากิโลครับเดี๋ยวกลับอีกเส้นหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวเดินทางกลับกันครับผม เดี๋ยวสิลองทำความเร็วนะครับเนาะนี่ตอนนี้รถแล่นอยู่70 80นะครับ70 80กำลังที่ขึ้นร้อยทุกอย่างไม่มีปัญหาครับเพราะว่าจะเป็น ระบบส่งกำลังหรือว่า ช่วงล่างเนาะนี่เข้าโค้งให้เพิ่มความครับตอนนี้ แล่นร้อยนะครับแล่นร้อยแล้วก็เข้าโค้งพร้อมช่วงล่างดีเลย ถือว่าใส่ได้นะครับนี่ไม่มีปัญหาครับเนี่ยก็ถนนดีครับสำหรับ Toyota Yaris นะครับเนาะนี่ ถนนโค้งวันนี้ก็มาทำความเร็วอยู่ ถนนที่มีทางโค้งจะน้อยเพื่อเสียเบื้องการ ยึดเกาะถนนนี่ความเร็วก็ร้อยกว่านะครับไม่มีปัญหาครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงร้านแล้วนะครับกับระยะทาง 40 กิโลเมตรเลยมื้อนี้สำหรับการ test drive Toyota Yaris คันนี้มื้อนี้ออกค่ำจังหน่อยมาถึงร้านก็เกือบมืดกันเลยซึ่งอากาศว่าปันใดมื้อนี้ฝนตกแล้วครับก็ถือว่าทดสอบผ่านครับความห่มความร้อนบ่มีระบบส่งกำลังโอเคครับแอร์เย็น เพลงเพราะว่าเป็นเครื่องเล่นเดิมจากโรงงานคันนี้ผมเปิดราคา138,000เดี๋ยวคลิปรีวิวตัวตนเพิ่นผมจะมาแปะไว้ข้างหลังนะครับสำหรับ Toyota Yaris สวยๆคันนี้ผู้ใดสนใจเบอร์โทรผมแปะไว้ข้างล่างแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับ
ที่นี่87มันเลิศคาเซ็นเตอร์